โดยภาพใหญ่แล้วอะ ผมไม่ได้คิดว่า ตลาดไทยจะแย่ ผมคิดว่าตลาดไทยจะเกิน 1,300 ได้ปีนี้มีสิทธิ์ นะครับแล้วก็นำโดยปิโตรส่วนหนึ่งนำโดยส่งออกส่วนหนึ่งนะครับนำโดย
อืม
non bank ส่วนหนึ่งทำไมต้อง non bank ครับเพราะผมคิดว่า
อืม
ผู้ว่าท่านใหม่ของการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
จะลดดอกเบี้ยแน่ๆอยู่แล้ว พอลดดอกเบี้ยก็แปลว่า
อืม
non bank ก็จะดี จริงๆก็เริ่มเห็นสัญญาณแล้วนะครับหุ้น non bank ก็เด้งๆกันมาเยอะนะ
อืม
MTC สวัสดิ์ติดล้ออะไรนะครับนะฮะ
อืม
แต่มันจะมีหุ้นติดเทอร์โบด้วยนะครับกระโดดขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืม
มันก็
ค่ะ
ช่วยมาอีกส่วนหนึ่งแบงก์เองก็ไม่ได้ขี้เหร่ ผมมองอย่างนี้ครับบางคนก็บอกว่าอุ๊ยมันดอกเบี้ยลงเนี่ยแบงก์ก็แย่ บอกมันไม่แย่หรอกครับเพราะว่าด้านหนึ่งเขาอาจจะมี
อืม
NIM ลดลงบ้างเพราะเขาก็ต้องไปลดไอ้ภาษีไอ้
อืม
อัตราดอกเบี้ยที่ปล่อยกู้ใช่ไหมครับแต่ว่าในที่สุดเดี๋ยวเงินที่เราไปฝากเขาอะมันก็ลดเหมือนกัน
อืมๆ
ใช่ไหมเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งที่แบงก์ได้คืออะไรรู้ไหมครับ พันธบัตรครับ แบงก์ทุกแบงก์เนี่ยจะลงทุนในพันธบัตรเยอะ
อืม
ลองไปดูสิครับ เวลาดอกเบี้ยลงเนี่ยพันธบัตรขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันก็มาชดเชยไงเพราะฉะนั้นจะบอกว่าแบงก์เนี่ยมีแต่เสียก็ไม่จริงนะครับ
อืม
ก็แปลว่าโดยภาพเนี่ยผมว่าแบงก์ก็อาจจะขึ้นนิดหน่อย แล้วก็ตามมาด้วยไฟฟ้า ไฟฟ้าตอนนี้ก็เห็นไหมฮะวันนี้นี่ GPSC มาแรงแซงทางโค้งอยู่เห็นไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ
ตัวนี้เป็น top pick ตัวหนึ่งแล้วก็จะเป็นหุ้นที่ผมเคยเชียร์แต่มันก็พักตัว แต่ผมก็ว่าเดี๋ยวมันก็ไปต่อได้อย่างเช่นเก๊าเนี่ยจะประมาณผมว่ามันทะลุ50แหละ
อืม ไปต่อ อา
นะผมว่าไป 55ได้ไม่ยากหรอกครับใน
อืม
step ต่อไป
อืม
แล้วก็อย่าง Advance ก็น่าจะไปต่อตามชื่อมัน
อืม
หลังจากที่มัน
อืมตามชื่อเลย
advocate แต่มันไม่ advance ช่วงที่ผ่านมามันแค่ support อยู่เฉยๆ
ซัปพอร์ตนะเออๆ
ไม่ค่อยขึ้นแต่ตอนนี้ผมว่าเดี๋ยวรอบต่อไปน่าจะมีสิทธิ์เพราะว่าจริงๆกำไรที่ออกมาก็ดีมากนะ
ค่ะ
แล้วเขาก็มีไอ้โปรเจกต์
อืม
Data Center มีโปรเจกต์เรื่องของ Virtual Bank มีโปรเจกต์อะไรต่างๆเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ
อืม อืม
นั่นก็อีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็จะมีหุ้น
อืม
commerce บางส่วน กับหุ้นอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเวียดนาม